สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า ถ้าคุณเป็นคนที่เงียบๆหรือเป็น introvert จะสามารถได้รับความเคารพจากคนอื่นได้อย่างไร เคยสังเกตไหมคะ คนบางคนแม้จะเงียบแต่ก็มีพลัง อาจจะเป็นเพราะพวกเขามีทักษะหรือมีความเชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ หรือมีข้อมูล มีความรู้ มีความมั่นใจ หรือว่าเป็นเพราะเขามีเคล็ดลับอื่นๆกันแน่ ถ้าใครเคยดูภาพยนตร์คลาสสิกต่างๆ อย่างเช่นเรื่อง The Godfather ที่ตัวเอกก็คืออัลปาชิโน Shawshank Redemption ที่มีทิมโรบินแสดงนะคะ The King's Speech ซึ่งเล่นโดยคอลินเฟิร์ส และ Peaky Blinders เล่นโดยคิลเลียนเมอร์ฟี ตัวเอกทั้งหมดในเนื้อเรื่องดังกล่าว แม้จะดูเงียบๆหรือดูเก็บตัว แต่ก็ได้รับความเคารพจากการกระทำ จากความฉลาด จากบุคลิก และจากความแข็งแกร่ง ก่อนเริ่มเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง MindPowerSpace นะคะ มาดูวิธีที่ทำให้คนอื่นเคารพคุณกันค่ะ วิธีที่ทำให้คนอื่นเคารพคุณ โดยใช้ภาษากายเชิงบวก เพื่อสื่อถึงความมั่นใจ การเปิดกว้าง อย่างเช่น การยืนหรือนั่งตัวตรง สบตา และหลีกเลี่ยงอิริยาบถที่ทำให้ตัวเองดูเล็กลง เวลานั่ง นั่งให้เต็มเก้าอี้ อกผายไหล่ผึ่งนะคะ เริ่มต้นด้วยพลังแห่งการเคลื่อนไหวที่ไม่เร่งรีบ การเคลื่อนไหวที่ช้าและผ่อนคลาย ไม่เพียงแต่แสดงความมั่นใจ แต่ยังถ่ายทอดความรู้สึกถึงการควบคุมและความสงบนิ่ง อย่าทำตัวลุกลี้ลุกลนนะคะ แต่ให้ทำตัวให้เป็นธรรมชาติ ต่อไปให้มองตาคู่สนทนาขณะที่พูด เพราะการสบตาเป็นรูปแบบการสื่อสารที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นการสนทนาที่เป็นมิตร หรือเป็นการเผชิญหน้าอันตึงเครียดนะคะ การจ้องตาอย่างแน่วแน่ สะท้อนถึงความมั่นใจและความมุ่งมั่นโดยไม่ต้องพูด ต่อไปเป็นเรื่องของการพูด ให้แสดงความเชื่อมั่นด้วยคำพูดและน้ำเสียงของคุณ การพูดและการแสดงความคิดเห็นของคุณอย่างชัดเจนด้วยความมั่นใจ จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งของบุคลิกและความคิดของคุณ ทำให้ผู้อื่นมีแนวโน้มที่จะเคารพมุมมองของคุณมากขึ้น เนื่องจากวิธีที่คุณพูดรวมถึงน้ำเสียง สามารถถ่ายทอดความมั่นใจและ power ของคุณได้ การพูดด้วยความมั่นใจ สามารถทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น ต่อไปนะคะ ให้คุณพูดช้าๆ และใช้การหยุดชั่วคราวระหว่างคำ การพูดช้าๆ และการหยุดชั่วคราว สามารถเพิ่มน้ำหนักให้คำพูดของคุณได้ ช่วยผู้อื่นมีเวลาในการไตร่ตรองและซึมซับคำพูดของคุณ โดยให้ความสำคัญกับข้อความของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ พูดให้น้อยลง คัดกรองคำพูดให้มากขึ้น ข้อต่อไปนะคะ ไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆ ท่ามกลางความตึงเครียด การมีท่าทางที่สงบ ไม่โต้ตอบ เมื่อเผชิญกับความเกลียดชัง แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และการควบคุมตนเองนะคะ เพราะบางครั้งความเงียบก็ดังกว่าคำพูด ข้อ หก ปรับการแสดงตนให้เหมาะสมกับบริบท ให้ตรงกับคนที่คุณอยู่ด้วย สิ่งนี้เป็นกลยุทธ์อันทรงพลังที่ให้คุณเข้าใจและสอดคล้องกับสังคม หรือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ข้อ เจ็ด ดูแลร่างกายสุขลักษณะให้ดูดีนะคะ อย่างเช่นผมเล็บรูปร่างต่างๆ ข้อ แปด หลีกเลี่ยงการสแตนบายอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่น หลีกเลี่ยงการตอบตกลงทันทีเมื่อมีคนชวนเดินทางหรือท่องเที่ยว โดยไม่ได้แจ้งหรือนัดหมายให้ทราบล่วงหน้า เพราะบางทีคนอื่นจะมองคุณเป็นแค่ของตาย หรือหลีกเลี่ยงการตอบกลับข้อความทันทีนะคะ เนื่องจากจะทำให้รู้สึกว่าคุณไม่มีอะไรทำ และที่สำคัญการจัดเวลาตอบข้อความจะช่วยให้คุณจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อไปข้อ เก้า การกำหนดขอบเขต สื่อสารขอบเขตความต้องการและความสบายใจให้ชัดเจน บอกให้ผู้อื่นทราบว่าคุณต้องการเวลาและต้องการพื้นที่ส่วนตัว การกำหนดขอบเขตแสดงถึงการรู้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการและความเคารพตนเอง และคนอื่นๆก็จะเคารพขอบเขตเหล่านั้นเช่นกัน เพราะว่าการเอาใจหรือการ please คนอื่นตลอดเวลานั้น คุณจะโดนเอาเปรียบได้นะคะ และข้อ สิบ ฝึกความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ยอมรับความเป็นตัวตนของคุณ ซื่อสัตย์กับตัวเอง และให้ความสำคัญกับเสียงภายในของคุณ มากกว่าการยอมรับจากภายนอก ฝึกความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร การตัดสินใจเลือกที่จะเชื่อมั่นในตนเอง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับการไม่ยอมรับจากผู้อื่น จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความคาดหวังของสังคม และการเอาชนะความกลัวการถูกปฏิเสธ ซึ่งจะช่วยคุณดำเนินตามเส้นทางที่จริงใจต่อตนเอง และความจริงใจต่อตนเองเป็นกุญแจสำคัญในการได้รับความเคารพ เพราะผู้คนชื่นชมคนที่มีความจริงใจและสบายใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นประทับใจ หรือการเป็น people pleaser สรุปก็คือ แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เงียบหรือเป็น introvert แต่ก็สามารถมีพลังที่น่าเกรงขามได้ เมื่อคุณสื่อสารออกมาอย่างมีสติ แสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา ไม่ปลอม ให้ใช้ภาษากายและวาจาเชิงบวก เพื่อสื่อถึงความมั่นใจ ปรับการแสดงตนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ มีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ควบคุมตัวเองได้ และสื่อสารขอบเขตความต้องการของคุณที่ชัดเจน ขอบคุณที่รับชมรับฟังช่อง MindPowerSpace ลองมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อมาเสริมพลังความคิดให้แข็งแกร่ง เดินทางไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ